ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ผมไบร์ทนะวันนี้ผมจะมานะครับทำคลิปสรุปก่อนเกมจะอัปเดตรอบถัดไปนะครับ ก็คืออ้าวไม่มีในตรงนี้เหรอโอเค มันเป็นอัปเดตใหม่นะครับที่กำลังจะมานะครับ น่าจะมาวันนี้หรือไม่ก็ ไม่มันภายในวันที่1ถึงวันที่3ของกุมภาพันธ์นี้แหละนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตกันก่อนละกันนะครับมา โอเคครับนะมาเราจะมาดูตัวอัปเดตกันนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม นะครับเห็นไหมว่าเขาบอกว่ามันเนี่ยมันอยู่ที่อาจจะเป็นวันนี้ตอน 5 ทุ่ม 50เอ้ย30 30แต่ว่ามันก็มี delay บ้างนะครับ ก็ตีเป็นว่า 5 ทุ่มครึ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับ คือในตัวอีเวนต์เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้นะครับ แต่ว่าเอ้ย ในตัวของอันเนี้ยเขาบอกว่ามันอยู่ในช่วง 3 วันนี้นะครับ แต่ว่าเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับว่าตัวคลิปวิดีโอเนี่ยที่เขาเป็น teaser ปล่อยออกมาเนี่ย เพื่อนผมบอกว่ามันบอกว่าเป็นวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับ คือคลิปผมยังไม่ได้ดูเลยนะ คือผมจะ reaction คลิปพร้อมคนดูกันเลยนะครับ โอเคนะนี่ก็อัปเดตใหม่นะครับ ก็จะมีตัว 2 สไตล์ใหม่นั่นเองนะครับ2สไตล์ใหม่ก็จะมีคาราสุนะครับ กับโอโตยะนั่นเองนะครับ เป็นพ่อ ตัวหนึ่งเป็นอีกานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น นินจานะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามันแบบว่า เขาจะทำให้ก็หวังว่า hitbox จะดีขึ้นนะทุกคน ทุกคนก็ยังพูดกันเหมือนเดิมว่า hitbox มันก็ยังเน่าเหมือนเดิมนะครับ มา เพื่อการเสียเวลานะครับ เราจะมาดูคลิปกันต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะมา เราจะมาดูคลิปกันต่อนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ มา ผม reaction พร้อมคนดูเลยนะ โอ้ย นี่โอ้โหนินจา โอ้โห โอเคนี่เห็นไหมทุกคนอย่างที่ผมบอกว่าคลิปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นวันที่1ก็คือวันนี้นั่นแหละนะครับ ตอน 5 ทุ่ม ก็ จากเท่าที่ดูนะครับ ก็ในคลิปอันนี้มันก็ combo ปกตินะครับ แล้วก็ skill คาราสุเนี่ย ถ้าดูจากในคลิปนะ ผมไม่รู้ว่าแต่สัดส่วนใหญ่ในคลิปเนี่ยก็จะเป็นแป๊บนึงนะ ผมเสียงปิดเสียง Roblox แป๊บนึงโอเค คือตัวคาราสุเนี่ยปกติเนี่ยเวลาเขาเรียกอะไรนะ แบบพวกคลิป teaser เนี่ยใช่ไหมมันจะเป็นแบบมันจะมี skill ของจริงอยู่ด้วยนะครับ ก็จริงๆก็อาจจะเป็น skill จริงก็ได้นะครับ เท่าที่ดูskill เนี้ย skill เลี้ยงบอลอันนี้มีโอกาสที่น่าจะเข้าน่าจะมีนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า teaser เนี่ยสัดส่วนใหญ่มันก็เป็น skill ที่ของจริงนั่นแหละนะครับ ก็คือ ฟึบนะครับ หมุนตัวเลี้ยงบอลส่วนอันเนี้ย ผมไม่ชัวร์ว่าจะเป็น skill ส่งหรือเปล่าไม่น่าใช่นะอันนี้ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นแอนิเมชันปกติเฉยๆนะครับ นี่โอโตยะ นะครับ แต่ว่าเนี้ยคือผมกำลังคิดอยู่ว่ามันจะเป็น skill หรือเปล่านะครับไออันนี้หรือว่าเขาแค่ทำสวยๆนะครับ ก็คือแบบ เป็นแอนิเมชันเหมือนตัวละครอีกตัวหนึ่งวิ่งไปนะครับ แล้วก็แบบ ตัวจริงมา อันนี้ไม่รู้ว่าจะแยกร่างได้หรือเปล่าอะไรนะครับ ก็ต้องรอดูกันตอนอัปเดตนะครับ นี่แล้วก็ ยิง อันนี้ไม่รู้ว่านะอาจจะมี skill ยิงก็ได้นะทุกคน รอดู อย่างที่ผมบอกไปทุกอย่างมันเป็นแค่การคาดเดานะครับ อันนี้น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า โอเค เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ มาเราจะมาพูดถึง การคาดเดากันก่อนละกันนะครับ ว่าตัวไหนจะอยู่ระดับอะไรนะครับ เดี๋ยวนะ ผมลืมพูดไปแป๊บนึง ผมเปิดกัน นะครับ เหมือนเพื่อนผมบอกอยู่นะว่ามันจะมีโฟมใหม่เดี๋ยวขอดูก่อน กำลังอันนี้เผื่อๆอาจจะมันจะใช่ skill หรือเปล่านะไอ้ skill พุ่งข้างแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้นะ อาจจะแบบเป็น skill dash คล้ายๆนางิหรือเปล่าแป๊บนึงนะ เพื่อนผมบอกว่ามันน่าจะมีโฟมใหม่โอโตยะเหรอ ขอดูแป๊บนึงนะ มันก็น่าจะใช่นะโฟโอโตยะหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมคือตอนแรกผมคิดว่าเป็นเอฟเฟกต์ธรรมดานะครับ แต่แบบพอมันเป็นตาสีใช่ไหม ก็น่าคิด นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ก็อาจจะมีโฟใหม่นะครับ ว่ากันใหม่ รออย่างที่ผมบอกไปว่าต้องรอดูกันตอนอัปเดตทีเดียวนะครับ ก็มันเป็นแค่การคาดเดานะทุกคน มาพูดถึงสไตล์กันดีกว่า ผมคิดว่า ถ้ามาเหรอ ผมกล้าพูดเลย ผมก็ยังพูดเหมือนทุกอัปเดตว่ามันคงไม่ใช่ mythic ทุกคน คือถึงมันไม่ชัวร์ คืออย่างที่ผมบอกไปว่า mythic ตอนนี้มันเยอะแล้วนะทุกคน มัน1ใน5เลยนะทุกคน สมมติว่าทุกคนอยากได้ชิโดไง ทุกคนต้องสุ่มให้ได้ 0.5 แล้วทุกคนก็ต้องลุ้นอีก1 จุด เอ้ย 1ใน5ก็ทุกคนจะได้ชิโดไหมอ่ะ คือผมว่า mythic มันเยอะเกินแล้วอ่ะ ผมว่ามีโอกาสที่จะเป็น legend คู่ หรือไม่ก็ legend epic นะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าตอนมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าสมมติว่ามาวันนี้ผมอาจจะทำคลิปรีวิวเหมือนเดิมแบบเป็นรัตติกาลเหมือนเดิมนะ โอ้โห อัศวินรัตติกาลนะ แต่ว่าถ้าการคาดเดาเนี่ย ผมคิดว่า มันก็มีโอกาส2อย่างแล้วกันทุกคน คือ legend คู่กับ legend 1 epic 1นะครับ ก็ต้องรอดูนะ ผมอย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่คิดว่าจะเป็น mythic นะ คือถ้า mythic ยังมาอีกก็เยอะเกินแล้วนะครับทุกคนแบบ โอ้โห mythic หาโคตรยาก <laughs> นะครับ โอเค ก็จากการคาดเดาก็มีประมาณนี้นะครับ อัปเดตนี้เขาไม่ค่อยได้ spoil อะไรมามากนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้นะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเช็คแป๊บนึงว่าลืมอะไรไปหรือเปล่า โอเคครับนะ ก็ ก่อนไปนะครับ เดี๋ยวผมมา แจกโค้ดนิดหน่อยกันก่อนแล้วกันนะครับ มา นี่นะครับ คือเดี๋ยวผมเป็นหน้านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ โค้ดนะครับ วิธีการใส่นี่มันจะมีโค้ดตัวนี้มาเพิ่มนะครับ คือไม่รู้ว่ามีได้ใส่กันหรือยังนะครับ มันมาวันที่ 30 นะครับ โค้ดตัวนี้นะครับ ก็สิ่งที่เราจะได้นะครับ จะได้ตัวของ โฟเอ้ย spin นะครับ 5 spin แล้วก็ 4 spin 5 นะครับ แล้วก็ lucky spin 3 แล้วก็ lucky spin 4 3 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่มาเมื่อวานนะครับ เอ้ย เมื่อวานปะวะ เมื่อวานซืนนะครับ โอเค ผมก็จำวันไม่ค่อยได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ รอดูนะครับว่าอัปเดตใหม่จะเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็อย่างที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวของ Legend คู่ไม่ก็ Legend Epic นะครับ โอเคนะครับผมคิดว่าคลิปนี้ก็มาถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ โฟใหม่ก็อาจจะมี แต่ว่า ก็ตอบยากนะครับเพราะโฟมันเยอะแล้วนะ จริงๆนะครับ โอเคไป โอเคนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเกมอัปเดตแล้วผมยังไม่ง่วงหรืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำคลิปให้แบบเป็นอัศวินรัตติกาลนะครับ แบบที่มีคนแซวกันนะ โอเคนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า ฮะ โอเคนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากเลยครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย ปิ้ว